สวัสดีครับ ผมสงกานต์รถแดงเชียงใหม่ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำบุญเก้าวัดอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ 6 วัดที่เราจะไปชื่อว่าวัดเชียงยืน ขอให้ทุกท่านตามผมมานะครับ
วัดเชียงยืน วัดนามมงคล เชียงยืนหมายความว่ายั่งยืน ยืนยาว วัดเชียงยืนตั้งอยู่เลขที่ 160 ถนนมณีนพรัตน์ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าหากเราเดินทางจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ ประมาณเวลาก็ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที เราก็จะถึงเป้าหมาย เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกัน เพื่อทำบุญ เพื่อต่ออายุให้ยืนยาวครับ เชิญตามมาครับ
ครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดเชียงยืนกันแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามผมไปดูเที่ยวชมข้างในกราบพระบูชากันนะครับ วัดเชียงยืนสร้างขึ้นในสมัยไหน ไม่มีหลักฐานปรากฏชัด แต่ที่มีการสันนิษฐานจากหลักฐานที่ปรากฏไว้ว่า ในสมัยพญามังรายมหาราช พระองค์ได้สร้างวัดคู่เมืองเชียงใหม่ ขึ้นเป็นแห่งแรกคือวัดเชียงมั่น ซึ่งหมายถึงมั่นคง ต่อจากนั้นได้สร้างวัดเชียงยืน หมายถึงยั่งยืน โดยมีพระประสงค์ว่าวัดเชียงมั่นตั้งอยู่ในเขตพระนครด้านใน เมื่อประตูเมืองปิด อาณาประชาราษฎร์ที่อยู่นอกกำแพงเมือง จะได้อาศัยวัดเชียงยืนเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เชียงยืนอันหมายความว่ายั่งยืน วัดนี้มีชื่อเรียกในพงศาวดารโยนกว่าวัดทีฆชีววัสสาราม เป็นวัดนามมงคลของเชียงใหม่ ซึ่งมีความหมายว่าชีวิตที่ยืนยาว ภายในวิหารวัดเชียงยืน เป็นที่ประดิษฐานพระสัพพัญญูเจ้า เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ วัสดุปูนปั้นปิดทอง ศิลปกรรมสมัยเชียงแสน ประดิษฐานเป็นพระประธาน ในวิหารเก่าแก่มงคลศักดิ์สิทธิ์ พระสัพพัญญูเจ้าเดชเมือง หมายถึงบารมีอำนาจยิ่งใหญ่ ในยุคสมัยบรรพกาล วัดนี้มีความสำคัญมาก จากคัมภีร์มหาทักษา พบว่าการสร้างเมืองเชียงใหม่ จะมีวัดประจำทิศทั้งแปด ที่สอดคล้องกับความเชื่อ ด้านทิศอุดรนี้ ถือว่าเป็นเดชเมือง ที่มีวัดเชียงยืนเป็นสำคัญ และในอดีตเคยเป็นที่ประทับของปฐมพระสังฆราช สังฆนายก เชียงยืนเป็นวัดมงคลนาม ประดิษฐานมงคลศักดิ์สิทธิ์ คือ พระสัพพัญญูเจ้าเดชเมือง หมายถึงบารมีอำนาจยิ่งใหญ่ ซึ่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ล้านนาในอดีต จะมาทำการสักการะบูชาก่อนเข้าเมือง หรือมีพิธีราชาภิเษก หรือทั้งก่อนและหลังออกศึกสงคราม เพื่อให้เกิดสิริมงคล วัดเชียงยืนยังมีพระเจ้าทันใจสีทองตั้งเด่นอยู่ใกล้ประตูทางเข้าวัด ที่มีผู้คนมักจะไปขอพรอีกด้วย อุโบสถทรงแปดเหลี่ยมตั้งอยู่ด้านหน้าวัด พระบรมธาตุเชียงยืน พระธาตุเจดีย์มีลักษณะรูปทรงแปดเหลี่ยม ในพระธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จากจารึกในประวัติศาสตร์โบราณคดี ตำนานชินกาลบาลีปกรณ์ กล่าวถึงรัชกาลพระเจ้าปนัดดาธิราช หรือพระเมืองแก้ว กษัตริย์ล้านนารัชกาลที่ 13 แห่งราชวงศ์มังราย ว่าพระองค์พร้อมด้วยพระเทวีราชมารดา ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุสถูปเจดีย์ใหญ่ ณ วัดทีฆายวิสาราม ครับ ผมขอจบการเยี่ยมวัดเชียงยืนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการให้ผมนำพามาเยี่ยมชมวัดเชียงยืนแล้วทำบุญ ติดต่อผมได้ทางไลน์และเฟซบุ๊กนะครับ ขอบคุณครับ